ชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ขึ้นมากลับหัวส่วนเขาเป็น The Star นะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสสูงที่ว่าคนรักนะคะจะกลับมานะคะอขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขามีความหวังมากในความสัมพันธ์นะ เขาอยากเยียวยาความสัมพันธ์ที่มีปัญหาระหว่างคุณสองคนนะคะ ตัวคุณอาจจะยังไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะกลับไปคบหากับเขาหรือว่าในการที่จะให้อภัยคนรักหรือว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเลิกกันนะนี่ไม่หมายถึงว่าถ้าผิดใจอะไรกันอยู่เนี่ยแฟนเหมือนกับอยากจะเคลียร์อยากจะขอโทษ แต่ว่าตัวคุณยังหงุดหงิดอยู่นะคะ ยังไม่อยากจะเคลียร์ในวันนี้นะคะ มีพลังงาน choose a new direction นะคะ มันจะมีวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นตัวแฟนคุณนั่นแหละที่เขาสามารถที่จะมีอะไรที่ดีกว่ามา offer คุณ หรือว่าเขาสามารถแก้ไขปัญหาระหว่างคุณสองคนได้นะคะ เมื่อคุณได้ฟังตรงนี้เมย์มองว่าคุณจะใจอ่อนนะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่อยากที่จะคืนดีก็ตามนะคะไพ่เฟิร์สก็หมายถึงพลังงานบวกที่จะเข้ามา อาจจะไม่ได้คืนดีกันในวันนี้ทันทีทันใด แต่ว่า คุณน่าจะอ่อนลงนะคะ แล้วน่าที่จะสามารถให้โอกาสเขาได้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นะ